ส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมในปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ13ล้านกว่าคนเนี่ย
อืม
ท่านไม่ต้องห่วงนะฮะ บัตรยังไม่มีการหมดอายุนะ ยังใช้ได้ทุกเดือน
ครับ
จนกว่าจะมีการประกาศเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่
บางคนกลัวรีบหักบัตรทิ้งเลย
ไม่ต้องยังใช้ได้ทุกเดือน
ไม่ต้องนะครับ อืม
แล้วเดี๋ยวเขาประกาศใช้บัตรรุ่นใหม่นะอันนั้นก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าบัตรเดิมจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่
ครับ อืม
แต่ช่วงนี้ยังใช้ได้อยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
เงินซื้อของเงินค่าเดินทางเงินค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สยังใช้ได้อยู่นะครับซึ่งกว่าจะ
อืม
ลงทะเบียนใหม่และคัดกรองเสร็จสิ้นเนี่ยผมว่าก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนนะคุณเก่ง
อืม
เพราะว่าลงทะเบียนเนี่ยก็ต้องเป็นเดือนแล้วถูกไหมฮะยิ่งสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องทอดเวลา ไม่ให้คนไปลงทะเบียนกันแออัด
ใช่
ใช่ไหมฮะพอทอดเวลาไป กว่าจะคัดกรองกว่าจะยื่นทบทวนสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์เสด็จน้ำเรียบร้อยเนี่ยผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือน
อาจจะมาไล่เลี่ยกับคนละครึ่งเฟสสี่ก็ได้นะ
มีสิทธิ์เพราะฉะนั้น
อ่า
ช่วงนี้ก็ยังใช้ได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใด
อืม
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ